Yes. You want to play with the ball? สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีนะจ้า บ่มีฝน เอมี่ก็พาลูกมาเดินเล่นอยู่สนามเด็กเล่นนะจ้า เบิ่งพุ้นเพิ่นแล่น ตื่นเต้นได้มาข้างนอก ซุมื้อได้อยู่แต่ในบ้านเล่นแต่ในบ้านเพิ่นก็สิเบื่อเนาะจ้ะ มื้อนี้พามาเล่นสวนสาธารณะ ได้แล่นเล่นเดินเล่น เพิ่นมักคักพุ้นน่ะ ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วเนาะจ้ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วง เพราะว่าอากาศเริ่มหนาว เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ Come on. Come on, baby. อากาศปรวนแปร ตอนเช้าฝนตก สวยมาจักหน่อยแดดออก บ่ายมาก็ตกอีก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็แดดออกเนาะจ้ะ ดอกไม้เหลืออยู่น้อยหนึ่ง พอให้ได้ชมนะจ้ะนี่ เข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มร่วง เริ่มโรยกันเบิดแล้ว เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่กว้างเนาะจ้ะ สิมีฮอดสนามเทนนิสเนาะจ้ะ สนามเทนนิสสองที่ สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะจ้ะ มีแดดอ่อนๆ คนอื่นเขาก็พาลูกมาเล่นคือกันเนาะจ้ะ ปั่นจักรยาน รอบบ่าย ม่วนม่วน เด็กน้อยก็ได้ ลูกชายก็แล่นเล่นว่าซั่นพุ้น ตามจับนำก็บ่ทัน ม่วนของเขาละ ขอแค่ให้เขาได้ม่วนได้สนุกเนาะจ้ะ คนเป็นแม่ก็มีความสุข เล่นไปโลด ยามมื้อแลงสิได้นอนสำบายเนาะจ้ะ ปล่อยให้เขาได้แล่นเล่นสนุกสนานตามประสาเขาไป
Come on, go to see where the big muddy puddle. Yeah. Yes. Yes. No, not this one. It's too big. No, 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 no.
อยากเล่นน้ำละบาดนี่ มักคักแล้วกระโดดเต้นในน้ำนั่น
เออ
มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องสุผู้สุคนไปก่อนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า มีความสุข สมหวัง สุผู้สุคนเนาะจ้า สวัสดีจ้า